กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามา ในแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีศูนย์มีแปด มีสี่มีสอง มีสาม มีหกนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ หนึ่งนะคะเด่นไปที่หนึ่งกับศูนย์นะคะแอดมินก็จะซีแคลไป ที่หนึ่งนะคะพี่น้องเดี๋ยวแอดมินดูก่อนขออนุญาตดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ให้รูดไปที่หนึ่งนะคะ ก็จะมี หนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นหนึ่งเก้า หนึ่งสาม หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์แล้วก็จะเป็น หนึ่งสี่นะคะ ใครอยากได้แนวทางนะคะฟรีนะคะ S O D A S A นะคะแปดแปดศูนย์ห้านะคะ ฟรีนะคะแต่ว่าอยากได้แนวทางทูบก็ต้องอยู่ที่ห้องพี่วีของเรานะ วี ไอ พี นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า